สำนักงานส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการ 5 หรือสสว 5 เป็นหน่วยงานส่วนกลางที่มีสถานที่ตั้งอยู่ในส่วนภูมิภาค มีฐานะเทียบเท่ากองหรือสำนัก สังกัดกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ จัดตั้งขึ้นตามกฎกระทรวงการแบ่งส่วนราชการ กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พุทธศักราช 2545 มีพื้นที่รับผิดชอบ 4 จังหวัด ได้แก่ จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดชัยภูมิ จังหวัดบุรีรัมย์ และจังหวัดสุรินทร์
สสว.5 มีบุคลากรจำนวน 29 คน ประกอบด้วย ข้าราชการ 9 คน ลูกจ้างประจำ 1 คน พนักงานราชการ 16 คน และพนักงานจ้างเหมา 3 คน
มีวิสัยทัศน์คือ เป็นองค์กรแห่งความเป็นเลิศด้านวิชาการการพัฒนาสังคมและสวัสดิการ ที่ได้รับการยอมรับในระดับประเทศ มีพันธกิจคือ 1. สร้าง พัฒนาให้คำปรึกษาแนะนำและถ่ายทอด และการบริการองค์ความรู้ด้านพัฒนาสังคมและสวัสดิการ สู่ภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน โดยมีโครงการที่สำคัญได้แก่ โครงการเวทีวิชาการ โครงการศึกษาวิจัยด้านพัฒนาสังคมและสวัสดิการสังคม ที่มีความสอดคล้องตามบริบทของพื้นที่ การจัดการความรู้ และการเป็นวิทยากรด้านพัฒนาสังคมและสวัสดิการสังคม สนับสนุนแก่ภาคีเครือข่าย แปลงนโยบายด้านการพัฒนาสังคมและสวัสดิการ ไปสู่การปฏิบัติอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล โดยมีโครงการที่สำคัญได้แก่ โครงการบูรณาการแผนงานและโครงการในพื้นที่ โครงการพัฒนาตำบลต้นแบบ ด้านการพัฒนาสังคมและสวัสดิการสังคมประจำปี โครงการจัดทำแผนบูรณาการด้านพัฒนาสังคมและสวัสดิการสังคมของหน่วยงานพม.ปีงบประมาณ 2555 ถึง 2559 เสริมสร้างและพัฒนาระบบเครือข่ายเพื่อการพัฒนาสังคมและสวัสดิการ โครงการที่สำคัญได้แก่ เสริมสร้างเครือข่ายพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เครือข่ายพม.ตำบล การพัฒนาศักยภาพเครือข่ายพม.ตำบล การพัฒนาองค์กรและบุคลากรให้มีสมรรถนะสูง ทันสมัย เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ที่บุคลากรมีความเชี่ยวชาญด้านวิชาการพัฒนาสังคมและสวัสดิการ สสว. 5 ได้มีการพัฒนาบุคลากรของหน่วยงาน โดยมีโครงการต่างๆ ได้แก่ การพัฒนาบุคลากร หลักสูตรนักบริหารการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ นพม.หลักสูตรศักยภาพบุคลากรพัฒนาสังคม สบก.พม.หลักสูตรพัฒนาเว็บไซต์ด้วยโปรแกรมจุมลา สำหรับการพัฒนาบุคลากรภายในหน่วยงาน โดยการจัดการความรู้ การจัดให้มีการประชุมเพื่อแลกเปลี่ยนเป็นประจำทุกเดือน กิจกรรม 5 ส เป็นต้น นอกจากนี้ สสว.ยังได้รับการแต่งตั้งจากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ให้ปฏิบัติงานเป็นผู้ช่วยผู้ตรวจราชการกระทรวงอีกภารกิจหนึ่ง
แผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ 2556 ประกอบด้วย โครงการเวทีวิชาการระดับเขต โครงการนักวิจัยวัยทีน โครงการส่งเสริมรูปแบบการจัดสวัสดิการสังคมแก่เครือข่าย โครงการศึกษาทิศทางการให้บริการของธุรกิจบริการสำหรับผู้สูงอายุ โครงการศึกษารูปแบบการใช้ประโยชน์ภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อการจัดสวัสดิการสังคม โครงการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคมให้แก่กลุ่มเป้าหมายในชุมชน เพื่อรองรับผลกระทบจากประชาคมอาเซียน โครงการเสริมสร้างระบบเครือข่าย โครงการติดตามและพัฒนาศักยภาพระบบเครือข่าย การสนับสนุนการตรวจราชการประจำปีงบประมาณ 2556 โครงการบูรณาการแผนการพัฒนาสังคมและสวัสดิการสังคมระดับกลุ่มจังหวัด และโครงการเสริมสร้างทักษะด้านอาชีพระยะสั้นให้แก่เด็กในวัยเรียนหลักสูตร 5 วัน ทั้งนี้ ในการดำเนินงานตามแผนงานโครงการนั้น เพื่อสนับสนุนการบรรลุยุทธศาสตร์กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยผลักดันให้เกิดสังคมสวัสดิการ ประชาชนได้รับสวัสดิการพื้นฐานอย่างทั่วถึงเป็นธรรม พัฒนาสังคมเข้มแข็งพร้อมรับการเปลี่ยนแปลง เสริมสร้างพลังทางสังคม ภาคีเครือข่ายมีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคมอย่างสร้างสรรค์ ยกระดับขีดความสามารถบุคลากรและองค์กรด้านการพัฒนาสังคม มีมาตรฐานเป็นที่ยอมรับในระดับสากล เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนตามภารกิจพม.ต่อไป